ป๊อดไข่สาบใหญ่ๆแบบนี้เลยพุย โอ้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊อดพี่น้องเบิ่ง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสวดพามากินอ่อมน้องวัวค่ะ ร้อนๆ แจ่ว ได้แจ่วอัน แจ่วนั่นล่ะ ก็แจ่วหยัง เฮ้ย โอ้ ควันหวยหวยเด้อ ก่อน พี่ ฮากกล้วย ส่วน ก่อน อู้ แซ่บ โอ้ย อ่อมใส่ผักอีเลิศผักชีลาวจ้ะ โอ้ย ไข่สา โอ้ อ่างกันนะ ก่อน โอ้ย หน่อยได้ไข่สา กินเลย ชีลาวค่ะ เออ ดอกหอม ดอกหอมมาแกม บ่ได้ตัดดอกจ้าพี่น้อง ย่านบ่ได้อ้าง โอ้ย แซ่บกันเด้อ ตรงแบบตรงว่า แจ่ว เออ ถามกันจ้ะ ขอให้บัวกินแล้วจ้ะ สิ กว่า สดชื่นเหมือนยืนอยู่บนไหล่เขา แซ่บคัก เขากินหน่อยๆค่ะ ปั้นหน่อยๆ กินกับผม โอ้ ฮ้อนอยู่เด้ โอ้ ฝงใส่ตาเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊อด ไข่สาบใหญ่ๆแบบนี้เลย ยังเนาะ พุ้ย สดน้ำต่างหาก พุ้น ฮากกล้วยลาว โอ้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย จ้ะ โอ้ แซ่บ มีแฮง ป๊าด พี่น้องเบิ่ง จัดมาหน่อยง่ายๆเลย ป๊าด เอาลิปสติก สิแม่นน่องหนึ่งเลยเนาะจ้ะเนาะ 3 กิโลกว่า เฮ้ย หม่องมันแซ่บ หม่องฮากกล้วย ป๊าด ใหญ่แฮง ออนซอนแฮงจ้ะ กินผู้เดียวเด้อ ก่อน โอ้ ป๊าด อย่าว่ากันเด้อจ้ะ ใส่ลูกโดดเข้าไป ไว้เข้ามันได้ พี่น้องเอ้ย ว้า กับข้าวคือกับเหล้าเนาะ โอ้ย หนูกินน้องวัวไป หนูฟินแฮงมึงเนี่ย โอ้ย พี่น้องก็คือว่า โอ้ย คือบ่ตัดแน่นางเอ้ย กินดีๆ เนี่ย บ่ บ่ <laughs> กินน้ำถือแล้ว อ่างมูนะ คน ว้า ไข่สา แล้ว สีกเสี้ยนกินแบบนี้เลยแล้ว จ้ำแจ่วหยังเสียแล้ว ว้า แซ่บแฮง แซ่บแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย กึบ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 จ้ะ ก็บ่เปื่อยปานใดดอก ย่านบ่ได้หยำ เสียดาย ย่านมันหด <laughs> ย่านได้น้อยไหมจ๊ะ ย่านหด ย่านได้น้อย โอ้ย ทำไมแซ่บแฮง กดถ่ายอยู่ เสียเดี๋ยวเบิ่ง กดถ่ายไป กดถ่ายไป เที่ยวเหลียวเบิ่งอยู่ โอ้ย โอ้ย โอ้ แจ่ว มีหันมาจ้ำแจ่ว แจ่วขม หากินยากเลยจ้ะ ป๊าด น้องนี่ไข่ โอ้ น้องนี่ไข่สาใหญ่แฮง บ่เคยเห็นจ้ะ ออนซอนคัก ตะกี้เนาะ ออกมาน้องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เอาไปปันกัน ปันเฮือนนั่นเฮือนนี่กิน มันจั่งสิออกแม่แพร่พันธุ์หลายเนาะจ้ะเนาะ ความเชื่อโบราณเนาะค่ะ ความเชื่อโบราณ โอ้ จักสิกินอันใดก่อน ออนซอนแฮง โอ้ สวดล้วนได้เด้อค่ะ ออนซอนน้องวัว นี่ โอ้ แซ่บ น่องออกแล้วจ้ะ บ่แม่นน่องใน น่องออกเลย น่อง ให้กินก็บ่จักหรอก วิธีสังเกตเด้อ น้องวัวออก น้องวัวที่แซ่บนะ คือน้องวัวออกเด้อ นี่ไข่สาเพิ่นสิแตกแบบเนี้ย คันน้องวัวที่ผ่าออกน่องในนะคะ บ่แม่นน้องวัวขวด ไข่สาสิบ่แตกแบบนี้ ไม่เงี้ย ออกแบบนี้ ก็สิเป็น นี่ วิธีสังเกต นี่แบบนี้แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย ใหญ่ แซ่บคักเด้อ ของแซ่บอยู่ที่ผู้มักค่ะ ผู้บ่มักผู้บ่กินก็ขี้เดียจเนาะ ผู้ใดขี้เดียจมาทางพี้เด้อ ผู้ใดขี้เดียจมาทางพี้ สิรับเอาเอง ว้าย บ่จักแนวแซ่บซะแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเอ้ย มักกะไลค์ถูกใจกะแชร์ค่ะ กินสวดลวดกินมูมาม ก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ เป็นอยู่แล้วค่ะ เป็นอยู่แล้ว ตาอีตาสวนเป็นอยู่แล้วค่ะ ย่างอยู่บ้านเผยแตกอยู่วัดเด้อพี่น้องเอ้ย ว้า <laughs> ลุกขึ้นบ่ได้นี่ โอ้ย ผู้เฒ่าฮ้องนำโลด <laughs> ลุกขึ้นผู้เฒ่าฮ้องนำเลย แล้วย่านไปก้อนนั้นก้อนนี้ล้ม 3 กิโลจริงๆ โอ้ย แซ่บโพด น้องวัว จะกินได้กินน้อยๆ นะ กินซดแต่น้ำ เขาจะเอามาให้อะ ปันกันเนาะ ว่าแม่นไอ้ซ้ำนี่ อีแม่เราก็หั่นตอนน้อยๆ เว้ย ซดแต่น้ำกินแต่ผัก บ่กล้ากินปานนี้เลย คำใหญ่ปานนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กับสาวสวยจ้าพี่น้องจ้า คือคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า